สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่ Channel ของ Whisper Tarot ค่ะ วันนี้นะคะ แบงก์ก็จะมาอัปเดตค่ะ ดวงความรักความสัมพันธ์ให้แก่ผู้ที่เกิดในราศีลัคนาเมษนะคะ เป็นดวงความรักค่ะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เช่นเดิมค่ะ การทำนายเป็นแบบดวงโดยรวมค่ะ หน้าไพ่นี้อาจจะไม่สามารถตรงได้กับทุกท่าน ขอให้คุณค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ให้รับไปแต่พลังงานที่ดีค่ะ แล้วก็ดูเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางจะดีที่สุดค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย ขอเริ่มที่ไพ่ Oracle ก่อนเช่นเดิมนะคะว่าตอนนี้ไพ่ Oracle อยากมาให้คำแนะนำหรืออยากมาบอกอะไรกับคุณบ้างค่ะ อืม เดี๋ยวแบงค์จะให้ เอ่อ Angel นะคะ มาให้คำแนะนำกับคุณด้วย ขอคำแนะนำจาก Angel ให้กับ เอ่อ ชาวลัคนาราศีเมษด้วยค่ะ อืม ความแน่วแน่นะคะ ชัดเจน สำหรับ สิ่งที่ไพ่อยากบอกกับคุณในใบแรกนะ มันเป็นลักษณะของการเชื่อมโยงกันทางจิตวิญญาณ แบงค์มองว่าตัวคุณกับเขานะ คนที่คุณดิวอยู่ด้วยตอนนี้นะคะ มันน่าจะมีลักษณะของอะไรบางอย่างที่มันเชื่อมโยงกัน มันอาจจะเป็นลักษณะของความเป็นเนื้อคู่ก็ได้นะ ที่มันต้องมาพบมาเจอกันต่อใน ในชาตินี้นะคะ อาจจะต้องแบบว่ามาทั้งร่วมทุกข์ร่วมสุขอะไรต่างๆ ต้องมาพบมาเจอกัน แต่ถ้าตอนนี้คุณกับเขาอะมันมีลักษณะของความสัมพันธ์ที่อาจจะมีการห่างกันไปแล้ว เบรกกันไปแล้ว หรือจบความสัมพันธ์กันไปแล้ว มันก็เหมือนกับว่ามัน มันยังตัดกันไม่ขาด มันยังลืมกันไม่ได้ บางท่านเนี่ย บางคู่อาจจะเป็นลักษณะของการรักๆเลิกๆก็ได้นะคะ คือเดี๋ยวทะเลาะกันเลิกกัน แล้วก็กลับมาคืนดีกันแบบว่าไปไปมาๆอย่างเงี้ย ซ้ำไปซ้ำมาหลายๆรอบนะคะ มันเป็นเพราะว่ามันยังตัดกันไม่ได้ มันยังมีอะไรบางอย่างที่เชื่อมกันอยู่ นอกจากนี้ค่ะ ไพ่ยังมาบอกเพิ่มเติม รู้สึกว่าสองใบนี้ค่อนข้างที่จะเชื่อมโยงกัน คือไพ่มาบอกว่าให้คุณนะคะ เหมือนกับถ้าตอนนี้คุณทุกข์คุณเศร้าละกัน หรือคุณเสียใจนะคะ ให้คุณเหมือนกับ เปิดเผยมันออกมา เปิดเผยเหมือนกับว่าให้คุณรู้ตัวเองดีกว่า รู้ตัวเองว่าเออตอนนี้ฉันเศร้านะ ตอนนี้ฉันเสียใจ อย่าไปเก็บมันไว้นะคะ ให้ยอมรับความรู้สึก เอ่อ ความทุกข์ความเศร้าของตนเองนะคะ เพราะว่าการที่เก็บไว้มันก็ยิ่งเหมือนกับเราอมทุกข์อะมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ไพ่มาบอกว่าให้คุณเหมือนกับให้คุณแน่วแน่ เนี่ยแหละคือให้คุณชัดเจนกับความรู้สึกของตัวคุณเองนะคะ ว่าจริงๆแล้วคุณต้องการอะไรนะคะ สิ่งที่คุณคิดอยู่ในตอนนี้มันเป็นสิ่งที่คุณต้องการจริงๆหรือเปล่าค่ะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ อันนี้เป็นคำแนะนำนะคะ จากไพ่ Oracle ค่ะ เดี๋ยวต่อไปค่ะ เรามา ให้ไพ่ทาโร่นะคะมาบอกกล่าวกับ energy ของคุณค่ะ ชาวเมษว่าตอนนี้ energy ของคุณนะคะที่โดดเด่น ความรู้สึกนึกคิดนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ อืม The Moon เลยค่ะ ตอนนี้คุณค่อนข้างมีอารมณ์นะ ขุ่นมัวนะคะ วิตกกังวลดีกว่าคิดมากนะคะ มีพลังงานของ Four of Cups Ace of Swords ค่ะ แล้วก็ Two of Wands อืม มัน มันเป็นอารมณ์ขุ่นมัวที่เหมือนกับอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันยังไม่มีความชัดเจน หรือความไม่ชัดเจนตรงนี้อาจจะเป็นความรู้สึกของคุณเองก็ได้นะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ คุณมี energy ของการที่คุณต้องกำลังคิดนะคะ กำลังตัดสินใจเหมือนกันนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะเป็นรักทางไกลได้นะคะ แล้วก็มีเรื่องของความแตกต่าง อาจจะ เอ่อ แตกต่างกันเรื่องของเชื้อชาติ ศาสนา วัฒนธรรมก็ได้นะคะ แล้วก็ อืม ตอนนี้คุณ มีความรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งด้วยนะคะ อืม ขอขยายนิดนึงนะคะ เพื่อความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ความสัมพันธ์นี้ค่ะ ที่เรารู้สึกว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าทำไมคุณ รู้สึกอาจจะยังไม่มั่นใจนะ ในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะว่า มันมีอุปสรรคเข้ามาเยอะจริงๆ อืม มันเป็นความเหนื่อย จริงๆตัวคุณเองอ่ะค่อนข้างที่จะ จริงจังนะ อืม รู้สึกจริงจังกับความรักความสัมพันธ์นี้เลยแหละ คุณทุ่มเทให้กับเขามากๆนะคะ จนบางครั้งคุณรู้สึกเหนื่อยว่าเออทำไมเหมือนคุณทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียว บางบางท่านบางกรณีอาจจะเหนื่อยกับการที่ต้องไปแข่งขันกับคนอื่นด้วยนะ อาจจะมีในเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของ เอ่อ ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ตอนนี้คุณอาจจะมีการบล็อกเขาไปแล้วด้วยนะอืม มีการบล็อกกัน สาเหตุถ้าเกิดคุณไม่มีการบล็อกนะคะ มันก็น่าจะเป็นเพราะว่าคุณอาจจะยังไม่พร้อมก็ได้ค่ะ ที่จะพูดคุย เพราะว่าตอนนี้เหมือนคุณอยากที่จะ healing นะ เยียวยาจิตใจตัวเองอยู่ แล้วก็ ตอนนี้คุณมี energy ของการที่สืบส่อง มันน่าจะมีระยะห่างแล้วกันในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่คุณค่อนข้างที่จะนิ่ง คุณอาจจะเป็นลักษณะของการ เอ่อ สังเกตการณ์หรือว่าขอดูอะ ขอดูว่า เออ เขาเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าคุณมีในเรื่องของมีบุคคลอื่นเข้ามานะ คุณก็อยากจะสืบส่องให้ชัดเจนว่า เออ เขามี เขายังยุ่งกับใครอยู่หรือเปล่านะคะ เขาจะให้ความชัดเจนอะไรกับคุณไหมนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ในบางท่านนะคะ อาจจะมีคนใหม่ๆแล้วก็ได้นะ เข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณนะคะ แต่คุณยังค่อนข้างที่จะปิดใจอยู่ เพราะว่าตัวคุณน่ะยังไม่ลืมค่ะ ยังไม่ลืมเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยกับคนที่คุณดิวอยู่ด้วย มันยังมี energy ของความคิดถึง ไม่งั้นคุณไม่มาคิดมากวิตกกังวลอยู่ในตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปดู energy ในฝั่งของเขาคนนั้นกันบ้างค่ะ คนที่คุณดิวอยู่ด้วย energy ของเขาความรู้สึกนึกคิดของเขานะคะ ในเรื่องของความรักหรือที่มีต่อคุณเป็นอย่างไรค่ะ อืม เขามีพลังงานของ Four of Pentacles ค่ะ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นชาวธาตุดิน พฤษภมังกรกัน ชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุม ชาวธาตุน้ำค่ะ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็ อ่า มีชาวธาตุดินค่ะ ก็จะโดดเด่นสามธาตุนะคะ คือธาตุดิน ธาตุลม แล้วก็ธาตุน้ำค่ะ สำหรับความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะ บางมองว่าเขาก็เจ็บปวดเสียใจนะคะ เจ็บปวดเสียใจที่ มันอาจจะดูเหมือนมีระยะห่างกันตอนนี้ หรือว่าตัวคุณอาจจะบล็อกเขาก็ได้นะ อืม หรือเขาอาจจะรู้สึกว่าเขารู้ว่าเขาทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจมากๆ แต่สิ่งสำคัญที่ขึ้นมาในหน้าไพ่ที่ค่อนข้างชัดเจนคือเขายังรักคุณค่ะ เขามีความรักให้กับคุณอยู่ และคุณเนี่ยยังเป็นที่หนึ่งในใจของเขา อืม ตอนนี้นะ เขา ยังอยากที่จะ อยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตของเขาค่ะ นี่ นี่คือเป็นความรู้สึกของเขานะคะ แล้วก็เขาคิดถึงคุณมากๆนะ ในช่วงที่มันมีระยะห่างต่อกัน เขาพยายามไปโฟกัสดีกว่าค่ะ ในเรื่องของการทำงานไปโหมงานนะคะ เพื่อที่จะลืมคุณค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ energy ของเขา แล้วก็ energy ของคุณค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปดูสถานการณ์ค่ะ และแนวโน้มในภาพรวมกันค่ะ สำหรับสถานการณ์นะคะ พลังงานหลักเลยได้ไพ่ของ Knight of Pentacles Knight of Pentacles แสดงถึงว่าตอนนี้ มีฝ่ายที่ เอ่อ ค่อนข้างที่จะนิ่ง นิ่งยังไม่ take action อะไร มันเป็นลักษณะของการรอดูสถานการณ์ แบงค์มองว่าเป็น energy ของตัวคุณนะ ที่คุณรอดูก่อนนะ ว่าเออสถานการณ์คุณจะเอาอย่างไรดี อาจจะมีเรื่องของการทบทวนความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าอะไร มันเป็นความรู้สึกเหนื่อยอะกับปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เข้ามา แบงค์บอกเนี่ยเจ็ดคทาขึ้นมาอีกแล้ว อาจจะมีการบล็อกกันไปแล้วด้วยนะ ในตอนนี้นะคะ ท่านมองจากหน้าไพ่เนี่ย Ace of Cups ขึ้นมา ตอนนี้ในช่วงที่มันมีลักษณะของความสัมพันธ์ที่มันนิ่งๆอยู่ บางท่านอาจจะเป็นในช่วงที่เหมือนกับเออขอห่างก่อนตอนนี้ยังไม่อยากพูดยังไม่อยากคุยนะคะ หรือบางท่านอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ ที่เดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ เดินออกไปเพราะ เพราะว่ามันมีด้วยปัญหาอุปสรรคที่มันถาโถมเข้ามานี่แหละ รู้สึกเหนื่อย แต่มันเป็นการเดินออกไปที่ ที่จริงๆแล้วอะ ไม่ได้อยากไปนะ ยังมีความรักอยู่นะคะ ให้กับอีกฝ่ายเลย สำหรับ part ในอดีตที่ผ่านมา แบงค์มองว่า มัน มันมีเรื่องอาจจะเป็นลักษณะของมีเรื่องของ เอ่อมือที่สามหรือบุคคลที่สามนะเข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์หรือตัวเขาเองเนี่ยแหละคนที่คุณอยู่ด้วยเขาเหมือนเขาค่อนข้างที่จะรักอิสระก็ได้นะ คือเหมือนอาจจะยังไม่อยากที่จะผูกมัดอะไรกับใครที่แบบเป็นตัวเป็นตนที่มันชัดเจนนะคะหรือมันเป็นในลักษณะที่ปัญหาอุปสรรคที่มันเคยเกิดขึ้นทั้งสองคนก็พยายามที่แบบจะปล่อยวางแล้วแหละพยายามจะฝ่าฟันนะหรือว่าอยากที่มันจะปล่อยกันไปแล้วอืมแต่มันด้วยความที่คุณทั้งคู่เนี่ยมี energy ของความเป็นคู่นะคะ Queen of Cups แล้วก็ King of Cups เลย มันยังมีความรักให้กันอ่ะมันก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะตัดกันขาดมีฝ่ายที่พยายามที่อยากจะฝ่าฟันอุปสรรคนี้แล้วนะแต่ดูเหมือนว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเหลือเกินนะคะสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วนี้ค่ะได้พลังงานของ Queen of Wands มันเป็น energy ที่จะมีคนที่รู้สึกว่าเออขอโฟกัสที่ตัวเองก่อนอยากจะโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานเพราะว่ารู้สึกเหนื่อยนั่นเองแล้วแบงค์มองว่ามันเป็น energy ของคุณนะที่คุณเลือกที่จะขอรักตัวเองก่อนขอโฟกัสที่ตัวเองขอเห็นในเรื่องของความรักเป็นเรื่องรองนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะมีความรู้สึกค่อนข้างที่จะอึดอัดกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นแต่การที่คุณมาโฟกัสที่ตัวเองมันรู้สึกว่าเหมือนคุณได้ ได้ ได้นิ่งคิดนะได้ไตร่ตรองได้ทบทวนนะคะแล้วมันทำให้คุณตื่นรู้อืมการตื่นรู้ตรงนี้มันจะทำให้คุณได้คำตอบที่ชัดเจนกับสิ่งที่ไพ่มาแนะนำนะว่าให้คุณต้องแน่วแน่นะคะสำหรับความหวังของคุณค่ะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี้ยได้พลังงานของ The Emperor เลย Emperor คือไพ่จักรพรรดิอะจักรพรรดิอะคือผู้ที่มีพลังหรือมีอำนาจแบงค์มองว่าคุณอยากที่จะ เหมือน กลับมามีพลังให้กับตัวเองไม่ว่าความสัมพันธ์นะคะมันจะลงเอยเป็นลักษณะไหนสมมุติในกรณีที่โอเคมันมีเรื่องของการจบหรือการเบรกความสัมพันธ์กันไปสิ่งที่คุณอยากจะมีพลังขึ้นมาอีกครั้งคือจะเป็นพลังกำลังใจของคุณเองให้คุณแบบว่าก้าวต่อไปสู้ต่อไปเนี่ยบางท่านอาจจะมีคุณลูกแล้วนะคะก็เหมือนกับให้มีกำลังใจให้กับตัวเองมีพลังที่ตัวเองเนี่ยจะไปโฟกัสที่ครอบครัวของตัวเองที่คุณลูกของตัวเองแต่ถ้าเกิดว่าคุณทั้งคู่เนี่ยได้มีโอกาสกลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะอีกครั้งหนึ่งแล้วมาเริ่มต้นกันใหม่พลังในตรงนี้หรืออำนาจในตรงนี้บางมองว่ามันเป็นลักษณะที่คุณอาจจะเหมือนกับจะไม่วิ่งตามเขาแหละจากที่คุณแบบทุ่มเททำเพื่อเขามากๆคุณขอที่จะแบบว่าเออเป็นคนที่ มีความแข็งแกร่งให้กับตนเองอะ อืม จะไม่ จะไม่ขอแบบต้องทำอะไรตามใจใครแล้ว หรือว่าทำทุกอย่างเพียงเพราะว่าอยากจะให้ความรักนี้ หรือว่าอยากให้เขาอยู่กับคุณน่ะ แบงค์มองว่าคุณเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ พลังอำนาจที่คุณอยากจะเรียกคืนกลับมา สำหรับไพ่ใบบทสรุปค่ะ คือได้ไพ่ The Moon ที่มันเป็น energy ของคุณ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันอาจจะอยู่ในช่วงของ เอ่อ ความไม่ชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์ ความคิดมาก ความวิตกกังวลค่ะ เดี๋ยวต่อไปค่ะ เรามาให้ไพ่มาให้คำแนะนำกับคุณค่ะ ขอคำแนะนำจาก Angel ให้กับชาวเมษค่ะ ในเรื่องของความรักค่ะ สิ่งที่ไพ่มาบอกคุณนะคะ Deception ค่ะ อืม Deception หมายถึงในเรื่องของ เอ่อ การอาจจะมีเรื่องของการหลอกลวง การใส่หน้ากากนะคะ อืม ถ้ามองว่าตอนนี้ถ้าเขาคนนั้นแล้วกันเนาะ ที่ทำให้คุณรู้สึกหวาดระแวงเนาะ หรือมี energy ของการหึงหวง ไม่แน่ใจหรือไม่ชัดเจน มันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณรู้สึกว่าเขามีอะไรที่ไม่บอกกับคุณ หรือทำอะไรกับคุณลับหลังก็ได้นะ มันเลยทำให้คุณมีอารมณ์ค่อนข้างรู้สึกเหมือนหวาดระแวง หรืออยากที่จะรู้ความจริง คุณถึงเลือกที่จะไปสืบส่องเขานะคะ นอกจากนี้อีกสองใบเนี้ยแบงค์มองว่ามันเป็น energy ของการให้คำแนะนำนะคะว่าถ้าคุณทั้งสองคนยังกลับมาให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งมาปรับความเข้าใจกันนะคะ ก็ให้ทั้งคู่นะคะ ร่วมมือกันดีกว่าอืมร่วมมือกันนะคะ ที่จะประคับประคองความรักความสัมพันธ์นี้ให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พยายามนะคะ อย่างมากที่สุดนะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันพัฒนาไปในทางที่ดีค่ะ สุดท้ายค่ะ เรามาให้ข้อคิดค่ะ ขอข้อคิดให้กับความรักชาวเมษว่า ชาวเมษควรทำอย่างไรดีคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้ค่ะอืม ไพ่มาบอกว่ามันไม่ปลอดภัยนะนะคะ แล้วก็ความผิดพลาดนะคะ เปรียบเสมือนขั้นบันไดค่ะ และใบสุดท้ายไพ่มาบอกด้วยนะคะว่าคุณไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ ทุกอย่างที่ผ่านมาคุณทำดีที่สุดแล้วค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวเมษค่ะ แบงก์ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ให้คอมเมนต์กับทางช่องค่ะ ขออวยพรให้คุณค่ะ มีความสุขสมหวังในเรื่องของความรัก แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ